สำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับ ก็นี่ครับ เอาเค้กมานะครับ ตอนสมัยก่อนมาแล้วใช่ไหม อืมเดี๋ยวสิ นี่คือ นี่เค้ก ก็สามารถเอา อืม ก็ได้เค้กเลยนะ นี่นี่เค้ก ก็ถ้าใครไม่รู้นะครับว่าสีเลือดเขาเป็นไง นี่ สีเลือดครับ เออ ก็จบคลิปเพียงเท่านี้ครับ Goodbye.